ฮัลโหลโฮเฮกลับมาอีกครั้งนะครับกับช่อง Kawayaz นะครับสำหรับวันนี้นะครับเราได้เกียรติเราได้แขกรับเชิญนะคะเป็นพี่คิวจากช่องพี่คิวนะฮะ <laughs> พี่คิวจากช่องพี่คิวคืออะไรวะเออยังไงเราไปติดตามช่องพี่เขาได้นะครับ โอเคสำหรับตานี้นะครับประมือกับ deck Magician Pendulum ซึ่งตัวผมเองเนี่ยก็เล่นไม่เป็นเหมือนกันไม่ค่อยรู้ว่าใบไหนทำอะไรได้บ้างนะครับส่วนตานี้ก็สมมติเอา meta ปัจจุบันเลยนะครับมาสู้กันเลยแต่ได้ยินว่า Magician Pendulum ก็ได้เพิ่งได้ของเสริมมานะครับแล้วก็ฝ่ายคิงก็ได้ของเสริมมาด้วยครับผมยังไงเราก็มาเริ่มกันเลยสำหรับตานี้พี่คิวเริ่มก่อนนะครับยังไงลองดู step การเล่นของพี่คิวดูนะครับผม โอเคเปิดด้วยตัว สเกลนะครับปักสเกลสองฝั่งนะครับไม่มั่นใจว่าเขา มือไม่ดีด้วยหรือเปล่าก็เลยปักสเกลเล่นไปก่อนเลยนะครับผมหรือว่าจริงๆแล้วมันควรเล่นอย่างนี้แล้วกันนะครับ สำหรับตัวนี้นะครับสามารถทำลายสเกลถ้าอีกข้างอีกฝั่งหนึ่งเป็น เป็น Magician Pendulum นะครับผมก็หรือ Performapal ก็คือพวกแก๊ง Odd Eye ครับสามารถทำลายตัวเองแล้วก็ search ตัว Monster Pendulum ได้หนึ่งใบนะครับส่วนมาเป็นในส่วนของ อ่า search แก๊งมานะครับ Magician Pendulum นะครับ search มาเป็นตัวตัวใหม่เลยนะครับผมน้องสีขาวนะครับผม โอเคตัวสีขาวบอกว่าพังตัวเองนะครับ search เกรด zero หรือว่าเป็นตัว Supreme King Gate ได้นะครับเอามาปักได้เลยนะครับผม นี่ก็ เดี๋ยวขอดูอีกทีนะ คร่าวๆประมาณนี้ During your main you place Supreme King Gate ใช่ครับทำลายตัวเองแล้วก็เอา Supreme King Gate ก็คือมันจะมีสอง สองสเกลนะสเกลศูนย์ที่เป็นตัวนี้กับสเกลที่คล้ายๆเป็นเลขแปด Infinity ครับก็จะเป็นอีกฝั่งหนึ่งแต่หลักๆอ่ะเขาจะเล่นเป็นสเกลศูนย์ตัวนี้มากกว่านะครับผมโอเคแล้วเขาก็เลือกที่จะ Pendulum เลยนะครับตัวนี้บอกว่าถ้า Pendulum สำเร็จนะครับ search การ์ด แก๊งมันได้หนึ่งใบซึ่งก็จะเป็นใบนี้นะครับผมการ์ดแก๊งมันก็คือ พวกการ์ดที่ mention คำว่าซาร์กอยู่ในเทคนะครับผมซึ่งก็เป็นเวทใบนี้นะครับเป็นเวทเร็วเนาะบอกนี้บอกว่าสามารถ search Supreme King Dragon หรือ Supreme King Gate ได้ Supreme King Gate ก็ก็คือไอ้แก๊งสามใบเนี่ยครับก็เป็นสเกลศูนย์สเกลแปดแล้วก็เป็นตัวสีขาวตัวนี้นะครับส่วนใหญ่แก๊งมันก็เล่นวนของของเขาเองนะครับผม โอเค search เป็นตัวนี้เลยตัวเก่งนะครับผมถ้ามือเก่งๆถ้าจะไม่ผิดนะจะเปิดด้วยตัวโม่นะแล้วก็ตัวนี้บอกถึงนุสาและมอนโลสามารถโดดมาได้แล้วครับ normal หรือสเปรย์ครับ search Supreme King Gate เช่นกันนะครับผม search เป็นตัวสีขาวนะครับตัวสีขาวก็มี text สเปรย์จากบนมือด้วยนะสามารถเอา monster ที่เป็นแก๊งมันที่เป็นตัว Exceed นะครับ Exceed Fusion Synchro นะครับที่ติดชื่อ Odd Eye เลยประมาณนี้นะผมด่วนนะ if the guy ต้องมี Supreme King Gate เป็นสเกลด้วยนะ เงื่อนไขของ deck เนี่ยก็จะค่อนข้างเยอะหน่อยแต่ว่าของของคนเองอาจจะเป็นเน้น search ซะส่วนใหญ่ครับ ส่วนใบที่แพ้ของซับ deck เนี่ย ผมว่าน่าจะเป็นในส่วนของ Lock Bird นะครับ แล้วก็จะเป็นในส่วนของ นิบิรุก่อนที่เขาจะขึ้นเป็นตัวพวกอโพลูซ่าแล้วก็เป็นตัวเฟลอร์นะครับ บอร์ดเต็มๆก็จะมีนิบิรุ อ่าบอร์ดเต็มๆก็จะน่าจะมีอพอลูซ่าสองเม็ดนะครับแล้วก็มีเกรดสามสีหนึ่งอันที่เป็นออนไอตัวฟิวชั่นนะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของบอเรลนะ แล้วก็ไม่มั่นใจว่าจะต้องมีเฟอร์ด้วยอีกตัวหรือเปล่า เพราะว่า ไม่ค่อยได้เจอ deck นี้นะครับผม โอเค ตัวนี้บอกว่า during your main phase ครับ สามารถ ผมขอดู text special ก่อนหน่อยนะ ถ้ามี Supreme King Gate นะครับ อยู่ใน Pendulum Zone เนี่ย สามารถส่ง monster Pendulum Dragon นะครับ Xyz Synchro Fusion ก็คือไอตัวที่เอาไปรวบซากอะเออ Odd Eye Fusion Dragon หรือว่าจะเป็นไอตัว Xyz ของที่มันเป็นตัว ตัวภาค Xyz อะตัว แต่หลักๆก็คือแก๊งของมันนะครับ ส่งจาก move อ่าใน Extra Deck นะ move ลงสุสานไอ้ move move zone แล้วก็ special มันมาได้นะครับผม โอเค ตัวนี้เอา Pendulum มาแปะนะครับ turn หนึ่งทำลาย Pendulum นะครับ แล้วก็ เก็บนะจ๊ะ แล้วก็ถ้าถูกทำลาย refill เนี่ย สามารถจั่วหนึ่งนะครับ ใบนี้ chain สองนะครับ เป็นการ search การ์ดแก๊งมันเพนโอกราฟครับผมเป็นก็เป็นเวทเวทยิงนะ ไม่ก็เป็นอ่ากับดักยิงแล้วก็เวท เวท search ถ้าจะไม่ผิดนะ เออ แต่ว่าเดี๋ยวลองดูก่อนพี่คิวเล่นยังไงนะครับ แล้วก็ chain สามนะครับ ในส่วนของ ตัว ตัวนี้เลยนะครับแอสโตกาครับ เก่งมาก ๆ ตอนนี้ตัวนี้โดน limit ละหนึ่งนะครับผมตัวนี้บอกว่าถ้าการที่เราถูกควบคุมอยู่ถูกทำลายครับ สามารถ special มาได้นะจ๊ะ โอเค ต่อเลย ก็จะ special มานะครับ แล้วก็จะได้ search ใบเดิมนะพอนี้พังนะครับ search ใบซ้ำแล้วก็ search กับดักขึ้นมานะครับ ในส่วนของใบนี้ครับผมเพนดูกราฟนะครับผมก็จะมีจริงๆก็จะมีเวทอีกหนึ่งใบนะครับใบนี้ก็ค่อนข้างเก่งครับบอกว่าถ้ามันหงายอยู่ครับ monster Magician Pendulum เราจะไม่ถูกเล็งเป้า นะครับผมจาก trap card นะครับ หรือว่าการเอฟเฟกเนาะโอเค แล้วก็อีกเทคนึงบอกว่าสามารถทำลาย monster เหมือนเหมือน Scrap ครับเล็งยิงสองฝั่งครับ ของเราเล็งเป็นส่วน Magician Pendulum ที่เป็นสเกลหรือมอนที่เราควบคุมก็ได้นะ แล้วก็การโคโลซูหนึ่งใบนะครับผม มีหนึ่งยิงแล้วแน่ๆนะครับ ลิงก์ต่อได้เลยครับ Xyz Pendulum นะครับ ลิงก์มาสามารถเก็บ monster ที่หงายหน้าใน Extra Deck ได้หนึ่งใบนะครับ แล้วก็สามารถกด Text Quick Effect นะ สามารถ special monster ที่เป็น Pendulum จากมือได้หนึ่งใบเช่นกันนะครับซึ่ง special มาเป็นตัว เจ็ดดาวตัวนี้นะครับ แล้วก็ลง move ลงนะครับผม move ลงนี่เลย อ่าส่ง move ลงก็คือเป็นตัวไม่ใช่ move ลงสีส่งลงนะครับผมเป็นไอตัวนี้ครับที่ที่บอกก็คือเป็นพวก Pendulum Dragon นะครับเป็นพวกแก๊ง Odd Eye ต่างๆนะครับผม โอเค แล้ว Xyz เจ็ดเป็นในส่วนของ Odd Eye Absolute ครับ ตัวนี้ก็ค่อนข้างเก่งนะครับ แต่หลักๆคือเอามาลิงก์ทิ้งนะฮะ ตัวมันบอกว่าถูกเมื่อถูกส่งลงสุสานนะครับ สามารถ special monster Odd Eye จาก deck ได้หนึ่งใบนะครับผม โอเค จังหวะนี้ chain ไปที่อโพลูซ่าเลยครับ เพราะว่าไอตัว Odd Eye ที่จะ special ออกมา มันจะ negate ได้ สาม สีโดยการเอา monster หงายหน้าจาก Pendulum ครับ ใน Pendulum อ่า extra deck อะที่หงายหน้าครับ ส่งลงสุสานแล้วก็ negate ได้ไอ้กลับเข้า deck แล้ว negate ได้นะครับผม เราดูซิว่าเราจะไหวกับ deck นี้หรือเปล่านะครับ ปักมาในส่วนของ field นะครับ เผื่อว่าเพียงพัมใน turn ต่อไปก็อาจสามารถทำเล่นได้ แต่ดูจาก หนึ่ง สอง หนึ่งเนอะไรก็ได้นะครับ แล้วก็มืออะไรก็ไม่รู้เนาะสองใบ เพราะเรารู้ใบหนึ่งแน่ๆครับผม เพราะเขา search มาเนาะ หลังรู้แน่ๆคือหนึ่งยิงครับหนึ่งเน่หนึ่งยิงแน่ๆอยู่แล้วครับ มือนี้ค่อนข้างยากนะครับ เดี๋ยวลองลองดูนะครับ search ได้ได้หนึ่งเนครับ ตัวนี้จะเป็นการ negate activation นะครับ negate activation ก็คือเราสามารถ activate ไม่สำเร็จนะครับ แล้วก็สามารถใช้ได้อีกทีหนึ่งเช่นกันนะครับผม มันจะมี สอง อย่างนะครับ negate activation กับ negate activated นะครับ negate activated ก็คือ activate สำเร็จแล้วแล้วก็แล้วก็โดนทำให้ไร้ผลนะครับ แต่ว่า negate activation คือการ negate การที่กำลังจะกำลังจะใช้เงี้ยแต่ว่าใช้ไม่สำเร็จก็ถือว่าใช้ไม่สำเร็จเนาะก็เลยได้ใช้อีกหนึ่งครั้งนะครับผม นี่ตัวนี้ก็บอกว่า once per turn เนาะโอเค ใช่ไหมวะ negate activation เนี่ยครับมันจะมีประโยคนี้เนาะ negate activation กับ negate activated ไม่เหมือนกันนะครับผมโอเคโคโดน chain มาเป็นส่วนเบลเลอร์ครับ โชคดีครับ เรายังมีไฟคิงเอาคิลินนะฮะเอาไว้หลบได้นะ เพราะเราไม่มีคูริโบเพราะตัวเปิดเปิด chain มาซ้ำอีกทีเวลเลอร์สองใบ นี่ก็คือข้อดีของเวลเลอร์นะครับ โยนไม่ once per turn นะครับผมกับ Imperm นะค่อนข้างเก่งเลย แต่เงื่อนไขของเวลเลอร์ก็คือมันต้องใช้ใน turn ของคู่ต่อสู้เท่านั้นนะครับ โอเคแต่ก็คือเก่งแหละเพราะมันไม่ once per turn นะครับโอ้ยแปะมาครับ อันนี้ยังไงก็ไม่น่าจะรอดอยู่แล้วครับ เพราะว่าเขามีการ์ดยิงเนาะถ้านี้ปักสำเร็จเนี่ยยาวเลยทำลายแล้วก็ search แล้วก็โดด แล้วก็จะเคลียร์ได้ทันทีนะครับผมโอเคตียาบอลูซ่าไปแล้วก็ผ่านแบบเงาๆครับมาวนาว่าให้เขา เล่นไม่มากนะครับ แต่ว่ายากครับเล่นไม่มากเพราะเขามีหนึ่งเนแล้วแน่ๆครับผม normal หรือ special นะครับ text ของ field นะครับ กดมาเลยเอา monster ที่ถือว่าเป็นเวทอยู่ด้านหลัง ไม่ว่าจะเป็นฝั่งเราหรือคู่ต่อสู้ก็ได้นะ ถ้าเป็น mirror match เราก็สามารถดึงของคู่ต่อสู้ที่เขาเสียบไว้ได้เช่นกันนะครับผม โอเค สิ้นหวังสุดๆนะครับ พี่คิวนี่เขาตึงจริง ๆ นะครับ ลงมาอีกตัวนะครับ search Wisdom ใบเดิมๆนะครับก็ search แก๊งมันวนๆนะครับผม search เป็นตัวเดิมนะครับผมสีดาวนะ ลิงก์มาเป็น Beyond Pendulum ครับ Beyond บอกว่าจ่าย life ตอน link summon มาจ่าย life พันสองครับ search การ์ดอ่า Pendulum ขึ้นมือนะครับผม แล้วก็เทคอีกเทคนึงบอกว่าจนจบ turn นี้ครับ ถ้าห้าม activate effect mon หรือว่า effect ของ skill ครับ จนกระทั่งเราจะ Pendulum นะครับผม ถ้าเราไม่เพน monster บนสนาม หรือว่า ใน Pendulum Zone skill เองก็ตามครับ ไม่สามารถ activate ได้นะครับผม ถูกต้องโอเค อันนี้ก็คือเพนมาแล้วก็ถือว่าสามารถกดเทคของที่เหลือได้ทั้งหมดแล้วเดี๋ยวเนี่ยจะสังเกตว่าใบเนี้ยจะไม่โดน negate แล้วนะครับ มอนก็จะไม่โดน negate เช่นกันนะครับ ตัวนี้ยังมีอีกเทคนึงบอกว่าถ้ามีการ Pendulum ลงมาช่องมอน ถ้ามีการ special summon มอนพร้อมกันที่ช่องมันนะครับผม ชื่อต่างกันนะครับผม ถ้าจะไม่ผิดนะน่าจะเป็นชื่อต่างกันนะ อ่าโอเค มอนสองตัวที่มีเลเวล ต่างกัน นะครับ แล้วก็ Pendulum มาพร้อมกันตรงที่ช่องมันอยู่แล้วครับ สามารถยิงการ์ดได้บนสนามได้สองใบแต่ว่าเร่งนะครับผม สามารถยิงของตัวเองก็ได้นะครับ ยิงของคู่ต่อสู้ก็ได้ แต่จังหวะนี้ยิงคู่ต่อสู้แน่นอนนะครับสองใบ โบโบไปครับผมลิงสี่เป็น access code ปิดเกม โหดจริงๆนะครับโหดจริงๆ เกินต้านจริงๆครับผม หมดบอร์ดหมดมือ เออ โหดร้ายนะครับสำหรับ deck Magician Pendulum นะครับสำหรับ ใครที่กำลังคิดที่จะเล่น Magician Pendulum นะครับ ก็ไปศึกษาได้นะครับสำหรับ ช่องพี่คิวเขาก็อาจจะมีคลิปไกด์ให้นะครับ ค่อนข้างที่จะ น่าจะคล้ายๆคล้ายๆหลายแง่มุมเนาะแล้วเขาก็บอกว่าถ้าสมมติกรณีมีแก๊ง m e d i l i u s มาแล้วนะครับ จะทำให้ deck เนี่ยเสถียรมากขึ้นนะครับ ตอนนี้ deck นี้มันก็อาจจะเล่นได้แหละ แต่มันอาจจะแบบไม่ได้มีลูกเล่น flow หรือว่าการที่ให้โดนล่อ negate เท่ากับที่มี m e d i l i u s นะครับผม สำหรับ list deck นะครับ เรามาดูกันเลยดีกว่าสำหรับของ deck พี่คิวนะครับ ที่เราโดนตบปิ้นไปตาเมื่อกี้นะครับผมในเรื่องในส่วนของเป็น Hand Trap ทั้งหมด สิบสอง ใบนะครับ ก็คือส่วนใหญ่ deck ที่เป็น deck เปิดซ้ำๆจะเล่น Hand Trap สิบสอง ใบนะครับผม ก็เป็นอุระละ แม็กซี่แล้วก็ เวลเลอร์แมกกาทานเซียนนะครับสมโอเค อันนี้ก็ hand trap ปกตินะ สิบสอง ใบนะครับผม แล้วก็ เป็นในส่วนของตัว โจ๊กเกอร์นะครับ ตัวโจ๊กเกอร์ลงมา search นะครับ แก๊ง Performapal หนึ่งใบก็คือไอ้พวกแก๊งนี้เนาะเป็น Wisdom Magician หรือว่าเป็น Iris นะครับ โอเค มีตัวนี้หนึ่งใบนะครับ ตัวนี้เขาบอกว่าถ้ามีเยอะยิ่งเก่งนะครับผม โดดกันรัวๆ โดดเก็บ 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 โดดเก็บนะครับผม คร่าวๆประมาณนี้สนี้สำหรับ Extra Deck นะครับผม อ่าตัวนี้ อันนี้ใส่มาเป็นหนึ่งใบนะครับผม โอเค มือบิกถามว่ามือบิกบิกง่ายไหม จากที่ จะตอบยากเพราะไม่ค่อยได้เจอเนาะ ยังไงไปดูช่องพี่คิวได้นะครับผม นี่สำหรับ Extra Deck นะครับสำหรับจังหวะโดนแม็กซี่นะครับ เขาก็จะมีช้างมายื้อเกมให้ด้วยนะครับผม เออ ลูกเล่นก็ค่อนข้างหลากหลาย มี เอส พี ด้วยนะครับ เพราะว่า Pendulum Magician ยังไงของมันวนสนุกสนุกอยู่แล้วนะครับ วนได้เรื่อยๆครับผมสำหรับเกมระยะยาวก็ค่อนข้างเสียเปรียบ deck นี้เหมือนกันนะคะโอเค ประมาณนี้นะครับ ไปแล้วจริงๆ บ๊ายบาย